ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวย วันนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปแรกสำหรับวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ ก็ไปเป็นคลิปแรก งวดที่แล้วก็ ไม่มีเวลาได้ลงให้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ ก็มีเข้าอยู่บ้างเนาะเข้าอยู่บ้างอยู่คลิปหนึ่งนะครับ สมาชิกก็คงจะมีโชคนะครับ ครับมาดูต่อนะครับงวดนี้ก็ มันดูสถิติตัวเลขนะครับก็เคยเข้ามาก็หลายงวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คำเตือนนะครับสูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิกและท่านที่ติดตามโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ สถิติก็เดินดีนะครับตามสูตรที่เคย <coughs> เข้ามานะครับ ขออภัยนะครับเสียงไม่ค่อยนี่นะยังหวัดยังไม่หายเนี่ยนะครับ ก็สูตรของเราก็ คงจะแนะนำก็ยากๆหน่อยนะครับก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับก็สูตรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเนาะ วันนี้ก็ดูก่อนเป็นแนวทางนะครับ ที่เราทำออกมาครับก็ได้มา3 2 1ตัวกันนะคือเลข4นะครับ ด้านนี้เราได้7 9 1นะครับ7 9 1เราก็เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็คือ272ล่าง18เราเข้าที่27นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราได้มาด้านนี้เราได้8 7 6แล้วก็ตกกันไว้คือเลข4นะครับด้านนี้เราได้9 4 3นะครับ9 4 3เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็คือ5 7 9ล่าง14นะครับ เราเข้าได้79นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็5 7 9ล่าง14เราก็ได้8 7 6ท่านนี้ก็5 0 9ตัวกันคือเลข4นะครับเลขที่ออกมาคือครับ เลขที่ออกมาคือ972ล่าง45นะครับเราเข้าที่45นะครับ <coughs> นะครับงวดนี้นะครับงวดนี้ก็109ด้านนี้เราก็ได้6 610เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาคือ8 6 1ล่าง17เราเข้าที่16นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับก็คงจะยืดยาวนะครับก็เข้ามาหลายงวดติดต่อกันนะครับ หลังจากนั้นมาก็725ล่าง70นะครับเราเข้าที่69นะครับ69นะครับ แล้วก็ต่อมาครับเราก็ได้210ด้านนี้ไล่54 054นะครับเลขที่ออกมานะครับ750ล่าง23นะครับเราเข้าที่5005นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ765ด้านนี้7ตัวรองนะครับอันนี้5 4 9 8นะครับ เลขที่ออกมาคือ475ล่าง79เราเข้าที่79นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็ นี่ก็เราได้432คันไว้คือ9นะครับด้านนี้เราได้054นะครับเลขที่ออกมานะครับ935ล่าง90นะครับเราเข้าที่90แล้วก็35นะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับดูกัน ก็รู้สึกว่าจะยืดยาวนะครับเข้ามาหลายงวดนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ <coughs> 372ล่าง38นะครับเราคำนวณออกมาได้098ด้านนี้098กับกันนะคือ5นะครับด้านนี้ได้943นะครับ เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมา037ล่าง95นะครับเราเข้าที่95นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ037ล่าง95เราได้มาก็คือ210กันคือ7นะครับ ด้านนี้ได้610นะครับเลขที่ออกมานะครับ761ล่าง5 57นะครับเราเข้าที่61นะครับ แล้วมางวดนี้นะครับ งวด ต่อมาก็761ล่าง57เราได้109การไว้คือเลข8นะครับ ด้านนี้ได้832เลขที่ออกมาคือ258ล่าง82นะครับเราเข้าที่82นะครับ แล้วก็ต่อมาครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็258ล่าง82เราก็ได้มาก็คือ321กันไว้คือ0นะครับด้านนี้ก็ได้มาคือ387นะครับเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาคือ235ล่าง9 83นะครับเราเข้าที่83นะครับ วันนี้นะครับ งวดวันที่30ธันวาคมนี้ครับก็เราได้มาครับ ก็109กันคือ7นะครับด้านนี้เราได้498นะครับ498เรามาจับคู่ครับ4ตัวมาจับ3ตัวนะครับก็รู้สึกว่าเลขมันก็คงจะหลายตัวหน่อยนะครับแต่มีโอกาสเข้านะครับ ตามสถิติก็ยังไม่หลุดนะครับ มาดูกันเลยนะครับเนี่ยผมก็ได้จับคู่เอาไว้นะครับวันที่ 30 ธันวานี้นะครับ ตัวเลขจะเดินต่อหรือจะหลุด <laughs> ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ให้สมาชิกเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับ เลขของเราก็ได้14ครับ19 18นะครับ แล้วก็74 79 78นะครับ ชุดบนนะครับ6ชุดก็เป็นชุดเน้นนะครับ ตัวกันกันไว้ก็คือ04 09 08แล้วก็94 99 98นะครับ ตัวกันนะครับ ตัวเน้นคือ14กับ74นะครับสำหรับผมนะครับผมชอบเลข1นะครับ ก็สมาชิกก็เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับก็ให้ แนะ แนวให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนจะเข้าตัวไหนก็ยังไม่มีใครทราบได้นะครับก็ตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ แล้วก็คงจะใกล้ๆวันที่27 28เนาะ27 28ผมจะมาสรุปตัวเลขให้มันเหลือน้อยชุดนะครับอันนี้ก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ14กับ74นะครับ ครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ